นะมัตถุรัตนตยัสสะ ขอความนอบน้อมจงมีแด่พระรัตนตรัย สวัสดีเหล่าศิษย์ทั้งหลาย วันนี้เราจะมาอธิบายเรื่องพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ทั้งสี่พิมพ์ย่อย ในวงการ ผู้อนุรักษ์สะสมนิยมพระสมเด็จ ได้สรุป ว่า พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นั้น แบ่งออกเป็นสี่พิมพ์ย่อยด้วยกัน ทั้งสี่พิมพ์ย่อยนี้ทั้งสี่องค์นี้คือองค์ครู เป็นองค์ที่ได้รับ ความนับถือ ความเชื่อถือมาอย่างยาวนาน ไม่ต่ำกว่าเจ็ดสิบปี ยกตัวอย่างเช่นองค์ครูเอื้อ องค์นี้ ได้รับการบรรจุไว้ในหนังสือปริอัฏฐาธิบายพระสมเด็จเล่มที่หนึ่งของท่านอาจารย์ตรียัมปวาย พิมพ์ตั้งแต่ปีพระพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า เป็นองค์ครูในตำนาน ผู้ที่ จะศึกษา หรือ จะแสวงหาพระสมเด็จ พิมพ์ใหญ่ จะต้องจดจำ อัตลักษณ์ของพระ ให้ได้ การจดจำนี้สำคัญมาก บางคนจะบอกว่าดูแค่ความเก่าอันนี้ไม่ได้ ของเก๊เก่าก็มีเยอะแยะ ขอถามคุณหน่อย ธนบัตรเนี่ย หรือเหรียญเนี่ย คุณจะรู้ได้ยังไงว่าเป็นของเก๊หรือของแท้ ก็เพราะคุณจำรูปร่างลักษณะได้ คุณจำเนื้อกระดาษได้ คุณสัมผัส กับพื้นผิวของกระดาษ คุณเห็นลายน้ำของธนบัตร คุณรู้ว่าความคมของเหรียญ เป็นอย่างไร เพราะของเหล่านี้มีพิมพ์ ใช่ไหม ไม่ได้มีแบงค์เดียวในโลก ไม่ได้มีเหรียญเดียวในโลก ดังนั้นพระสมเด็จเป็นพระที่มาจากบล็อก เมื่อพระมาจากบล็อกทุกอย่างต้องคล้ายกัน อย่างลายมือเนี่ย เซ็นกี่ครั้งกี่ครั้งเนี่ยบางทีอาจจะ เหมือนกันแต่ก็น้อยอาจจะเอียงนิดนิดหน่อยหน่อย ก็เพราะว่าการเซ็นหนึ่งครั้ง การเซ็นครั้งที่สองเนี่ยมันก็คล้ายๆกัน แต่ความสูงความต่ำความลาดเอียงมันก็แตกต่างกันเพราะว่ามีแค่หนึ่งเดียว แต่พระสมเด็จเนี่ยมาจากบล็อก ดังนั้นเนี่ยจะต้องเหมือนกันมากใกล้เคียงกันมากผิดเพี้ยนกันได้เนี่ยไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรอก ทีนี้ ก่อนที่เราจะพูดเรื่องพิมพ์พระสมเด็จนั้นเนี่ย จะขอแนะนำให้ผู้ฟังให้เหล่าศิษย์ทุกคนเนี่ย ไปศึกษา เรื่องการแกะต้นแบบเสียก่อน ต้องเข้าใจคำว่าต้นแบบเข้าใจคำว่าบล็อก คือพูดหลายๆครั้งแล้วว่าไม่ต้องเชื่อเรา แล้วก็พูดบ่อยๆว่า อย่าเพิ่งไปเชื่ออะไรง่ายๆให้ลองทำขึ้นมาเอง แล้วคุณจะรู้เอง คำว่าปัจจัตตังเนี่ย คุณรู้เองเห็นเองได้ด้วยตัวคุณเอง อุปมาเหมือนคนที่กินเกลือก็ย่อมรู้ว่าเกลือนั้นน่ะเค็มด้วยลิ้นของเขาเอง จะมาบอกว่าคนนั้นเล่าว่าคนนี้เล่าว่าอาจารย์คนนั้นคนนี้เล่าว่าอันนี้อย่า ต้องรู้จักกาลามสูตรด้วย เราห้อยพระสมเด็จเรานับถือพระพุทธเจ้าเราเป็นลูกศิษย์พระพุทธเจ้าเราต้องฟังคำของพระพุทธเจ้า ไม่ใช่ว่าไปฟังของอาจารย์คนนั้นว่าอย่างนี้อาจารย์คนนี้ว่าอย่างนี้ สุดท้ายหาข้อเท็จจริงอะไรไม่ได้เลย คนที่ จะมาดูพระสมเด็จหรือศึกษาพระสมเด็จนั้นเนี่ย จะต้องมีใจศรัทธาซะก่อน ศรัทธาในเจ้าพระคุณสมเด็จศรัทธาใน ศีลาจารวัตรข้อวัดปฏิบัติอันงดงามของท่าน แล้วตั้งใจว่าจะแสวงหามาสักการะบูชา เพราะถือว่าเป็นปูชนียวัตถุที่ท่านเจ้าพระคุณสมเด็จอธิษฐานจิตไว้ การที่เรามีพระของท่านก็เท่ากับว่าเราได้เข้าไปอยู่ใกล้ๆตัวท่าน คุณต้องอินให้ได้อย่างนี้ก่อน ว่าพระเหล่านี้ได้รับการสร้างอธิษฐานจิตโดยผู้ทรงคุณวิเศษแห่งยุค ถ้าคุณคิดจะแสวงหาพระสมเด็จเพื่อจะ เอาไปขายเอาไปซื้อบ้านซื้อรถปลดหนี้ เชื่อเถอะว่าคุณไม่มีทางเจอ เพราะว่าพระสมเด็จนั้นน่ะเป็นพระที่มีความเย็น เป็นพระร่มเย็น ไม่ใช่พระร้อน คนที่ใจร้อนๆมีความโลภมีโลภะมาก พระท่านหนีหมดแล้ว เอาละกลับมา สมมุติว่าคุณอยากจะแกะพระ หรืออยากจะทำพระขึ้นมาสักรุ่นหนึ่ง คุณก็ต้องแกะต้นแบบทำต้นแบบก่อน ต้นแบบนี้อังกฤษเขาเรียกว่าโม ต้นแบบเนี้ยนะ บางคนก็บอกว่าเป็นหินสบู่ บางคนก็บอกว่าเป็นหินลับมีดโกน บางคนก็บอกว่าเป็นหินอ่อน บางคนก็บอกว่าเป็นลักสมุก บางคนก็บอกว่าเป็นขี้ผึ้ง สุดท้ายอะไรมันอะไรเนี่ย มันคือไม่จบ เพราะว่าทฤษฎีของมโนคือคิดไปเอง แต่ไม่ได้ลองทำ เพราะคนที่พูดเป็นคนขายพระไม่ใช่คนทำพระ แล้วก็พูดไปเรื่อย ดังนั้นเนี่ย พระสมเด็จเป็นพระที่มีมูลค่าสูงมาก สามารถซื้อโรลส์รอยซ์แฟนทอมได้เลย เราคุยกับของที่มีมูลค่าหลายๆสิบล้านเนี่ย เราจะมโนไม่ได้ มันต้องเป็นข้อเท็จจริง ดังนั้นเนี่ยเราไม่บอก แต่เราเคยทำมาหมดแล้ว เราไปเรียนการแกะหินสบู่ หินอ่อน หินลับมีดโกน ลักสมุก ไปลองทำมาหมดละ เราจะรู้ได้เลยว่าวัสดุต่างกัน แต่แกะแบบเดียวกันเนี่ยแหละ อารมณ์ไม่เหมือนกันเลย หินสบู่แกะออกมาก็อารมณ์แบบนึง หินลับมีดโกนก็อารมณ์แบบนึง หินอ่อนแกะก็อารมณ์แบบนึง ทั้งทั้งที่ดราฟแล้ว แกะแล้ว แต่ความคมอารมณ์มันไม่ได้ นี่แหละคือสิ่งที่พวกคุณต้องเอาไปทำเป็นการบ้าน คุณจะรู้ได้ด้วยตัวของคุณเอง ทำไมองค์พระเอียงซ้าย เอียงขวา ฐานเอียงซ้ายเอียงขวา หรือซุ้มต้องเอียงอย่าไปทางนั้นทางนี้ นั่นแหละ คุณจะรู้ได้ด้วยตัวของคุณเอง ทำไมถึงเอียง เขาเจตนาแกะให้เอียงเหรอ ไม่มีใครในโลกอยากจะทำให้ของมีตำหนิหรอกนะ คุณต้องศึกษาด้วยตัวของคุณเอง คราวนี้เมื่อคุณทำต้นแบบแล้วเนี่ย ต้นแบบมีหนึ่งเดียว คราวนี้คุณก็ต้องการทำให้มีบล็อกหลายๆบล็อก บล็อกภาษาไทยก็คือแม่พิมพ์ สมมุติว่าแม่พิมพ์เนี่ยนะ บางคนก็บอกว่าทำจากดินเผา ก็ลองทำดูสิ หรือแม่พิมพ์เป็นลักสมุก เป็นชัน ก็ลองดูสิ ต้นแบบ วัตถุดิบ วัสดุต่างกัน บล็อกวัสดุต่างกัน คุณลองทำดูก่อน แล้วคุณจะรู้ด้วยตัวของคุณเองเลย ว่าอ๋อ มันต้องเป็นอย่างนี้ ทำไม ถึง เอียงซ้ายเอียงขวาหรือพื้นที่ไม่เท่ากันพื้นที่ความสูงสูงต่ำต่ำลึกเนี่ย ฝั่งนี้จะตื้นฝั่งนี้จะลึกเนี่ยเพราะอะไร คุณต้อง ไปศึกษาไปทำด้วยตัวของคุณเอง แล้วคุณก็จะเข้าใจ ทีนี้ พระสมเด็จวัดระฆังเนี่ย พิมพ์ใหญ่อะนะต้นแบบมีหนึ่งเดียว ถามว่าทำไมต้นแบบมีหนึ่งเดียวคุณสังเกตดีๆ คุณจะเห็นว่าฝั่งองค์พระเนี่ยท่านจะเอียงมาทางนี้เอียงมาทางนี้ เนี่ยเล็กน้อยบางองค์ก็ตรง แต่ คุณดูสัดส่วนพวกนี้ด้วย หน้ากระดานเนี่ย ฝั่งนี้จะตัดตรงฝั่งนี้จะตัดเฉียงฝั่งนี้ตัดตรงฝั่งนี้ตัดเฉียงฝั่งนี้ตัดตรงฝั่งนี้ตัดเฉียง คุณจะเห็นเลย คุณจะเห็นเลยว่า มีความคล้ายกัน ฝั่งนี้ จะต่ำกว่าฝั่งนี้เสมอ ดังนั้นเนี่ย ต้นแบบ มาจากต้นแบบเดียวกัน ไม่มีใครในโลก จะสามารถทำ ของชิ้นที่สองให้เหมือนกับอันแรกได้ เหมือนกับคุณวาดรูป คุณวาดภาพ ภาพที่หนึ่งเหมือนแบบนี้ แล้วภาพที่สองคุณวาดยังไงยังไงก็ไม่เหมือน เพราะว่าเป็นงานมือ แต่ถ้าเมื่อไรที่เป็นงานบล็อก จะเหมือนกัน ดังนั้นพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ทั้งสี่พิมพ์นั้นน่ะต้นแบบ เหมือนกันต้นแบบเดียวกัน แต่มีการกดบล็อกหลายครั้งจนต้นแบบสึกกร่อน แล้วก็เพี้ยนไป ในที่สุด ถ้าพวกคุณสังเกตดีๆเนี่ย แตกต่างกันเล็กน้อย พระสมเด็จวัดระฆังองค์ลุงพุธเนี่ย ถ้าเรามองดีๆนะ เท่ากัน เพียงแต่ว่า พระเกศองค์เนี้ยยาว ก็ทำให้ดิคิดว่าเป็นอีกบล็อกหนึ่งอีกพิมพ์หนึ่งไม่ใช่ จริงๆแล้วต้นแบบเดียวกันแต่คนละบล็อก เอาล่ะ อธิบายตั้งแต่พิมพ์ที่หนึ่งก่อนพิมพ์ที่หนึ่งหรือพิมพ์ เอ องค์ดังก็คือองค์คุณอุดม เส้นซุ้ม เรือนแก้วหรือซุ้ม ผ่าหวายเนี่ย จะมีความหนาใหญ่ เมื่อส่องตะแคงข้างดูจะมีความหนาใหญ่กว่าทุกทุกองค์ ทั้งสี่องค์นี้คือองค์ครู ได้รับการยอมรับมานาน ถ้าคุณเคยถอดพิมพ์พระ คุณจะรู้ว่าต้นแบบองค์แรกจะคมและใหญ่กว่าทุกองค์เสมอ พิมพ์ที่สองคุณเห็นไหมว่า ซุ้มเริ่มเล็กลง แล้วคุณสังเกตไหมว่า ส่วนเนี้ย ล้มเอียงมาทางขวามือเราซ้ายพระ เห็นไหม ว่าเขาจะล้มนี่ก็ล้มเหมือนกัน ฝั่งนี้จะโค้งได้รูปเหมือนกัน นี่เพราะอะไรก็เพราะว่าต้นแบบเดียวกัน คุณลองปั้นดินน้ำมันดูก็ได้ แล้วทำให้ล้มมาทางเนี้ยเหมือนกัน แล้วคุณลองทำชิ้นที่สองดู ยังไงยังไงอารมณ์ก็ไม่เหมือน ถูกไหม นั่นก็เป็นเพราะว่าต้นแบบอันเดียวกัน แต่ถอดหลายครั้ง ดังนั้นต้นแบบเนี่ย จะต้องเป็นอะไรที่สึกได้ เป็นอะไรที่กร่อนได้ เป็นอะไรที่ผิดเพี้ยนได้ ถ้าต้นแบบเป็นของแข็ง จะถอดพิมพ์กี่ครั้งกี่ครั้งก็ยังคมเหมือนเดิม เพราะมันไม่สึกกร่อนง่ายๆ ต้นแบบมีหนึ่งเดียว แต่แม่พิมพ์หรือบล็อกมีหลากหลาย อย่าลืมนะว่า หลวงวิจารณ์เจรไนย ช่างทองหลวง ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เป็นผู้ที่แกะพิมพ์ แล้วอย่าลืมว่า เขาใช้ชัน ในการขึ้นรูป เขาใช้ชันในการทำงานเครื่องทองเครื่องประดับอย่าลืม และชันก็ยังใช้ถึงปัจจุบันนี้ เป็นไปได้ไหมว่า บล็อกพระสมเด็จเป็นชัน ต้นแบบอาจจะเป็นขี้ผึ้งหรือเป็นอะไรที่อ่อนนุ่ม แล้วนำมากดในชัน แล้วชันมีคุณสมบัติพิเศษอยู่อย่างหนึ่ง ก็คือ เมื่อเราเอาเนื้อผงพุทธคุณไปอัดเนี่ย กดลงไปแล้วเนี่ย พออัดเสร็จแล้วเนี่ย เคาะออกมา เนื้อผงจะไม่ติดกับชัน เพราะชันมีความเงา มีความมัน ลองทำดู ขนาดบล็อก พระที่ใช้กันในปัจจุบันนี้ที่ที่เป็นบล็อกเหล็กเนี่ย ยังต้องใช้แป้งเอาไปโรยพิมพ์ แล้วถึงเอาเนื้อไปกดเลย ถึงกระนั้นก็ยังมี เนื้อที่ไปติดตามซอกในตามซอกบล็อก ลองไปทำดู แล้วคุณจะรู้ ลักษณะของพระเกศ พระเกศเนี่ยแบ่งเป็นสามไทป์ด้วยกัน ส่วนนี้จะเป็นปรีจะใหญ่หน่อย แล้วจะค่อยๆเรียว สั้น นี่ก็จะเริ่มยาวขึ้น ก็จะคล้ายๆกัน แต่เมื่อมีการถอดส่วนนี้ เริ่มสึก เมื่อส่วนนี้สึกก็ทำให้แลดูว่า ส่วนพระเกศนั้นยาว นี่ยาวขึ้นมาหน่อย และสุดท้ายเลย บล็อกแตก สมมุติว่าคุณปั๊มพระไปเรื่อยๆ ด้วยวัสดุที่เป็นบล็อกก็คือเป็นพวกของที่มันแตกง่าย คุณลองทำบล็อกแตกดูสิ ถ้าบล็อกส่วนนี้มันสึกหรือมันแตกเนี่ยนะ พอบล็อกมันแตกเนี่ย ตรงเนี้ยก็จะมีรอยแยก คุณกดเนื้อลงไปปุ๊บ เนื้อก็จะไปเกาะ ตามรอยแยกนั้น ทำให้กลายเป็นเกศทะลุซุ้ม อกก็ร่องตามกัน ตรงกันเป๊ะเลย ลองทำดูคุณ ลองทำบล็อกแตกขึ้นมาดู แล้วเอาเนื้อไปกด คุณจะเห็นเลยว่า เนื้อเข้าไปติดในร่องนี้จริงๆ จึงกลายเป็นเกศทะลุซุ้ม บางคนดังมากเลย ดังจริงๆ บอกว่า พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์เกศทะลุซุ้มนั้นเนี่ยช่างเนี่ยเขาปั้นขึ้นมาก่อนให้เกศทะลุซุ้ม แล้วก็เอาเส้นซุ้มไปครอบอืม อาวุโสซะด้วย ไม่น่าเลย คือการพูดอะไรทั้งๆที่ไม่รู้จริงนั้นนะมันเป็นการประจานตัวเอง มันทำให้ตัวเองเสียชื่อแล้วความรู้นั้นนั้นมันจะอยู่กันอยู่ไปเนี่ยเป็นร้อยปี มันจะเป็นการประจานความโง่ตัวเองเป็นร้อยปี ดังนั้นการที่เราจะมาพูดให้พวกคุณฟังเนี่ยเราทำการทดลองมาแล้วแล้วก็อยากให้พวกคุณไปศึกษาด้วยตัวของคุณเอง ทำไม พื้นที่ ภายใน รักแร้เนี่ย ถึงไม่เท่ากัน เนี่ย ฝั่งนี้จะลึกกว่าฝั่งนี้เสมอ ฝั่งซ้ายพระจะลึกกว่าฝั่งขวาพระเสมอ ทำไมหัวเข่า ซ้ายพระทุกองค์ ถึงยกสูงกว่าเข่าขวาเสมอ ทำไมฐานปัด ฝั่งขวาพระ ถึงสูงกว่าฝั่งซ้ายพระเสมอ นี่ก็เป็นเพราะต้นแบบเดียวกันไงคุณ ต้นแบบเดียวกันเท่านั้นถึงเป็นแบบนี้ จริงๆแล้วพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ทั้งสี่พิมพ์เนี่ย สังเกตได้ไม่ยาก สังเกตได้ไม่ยากเลย อย่างพิมพ์ A เนี่ย จะมีสังคติ มีเส้นนิสีธนะชัดเจน มีเส้นลายขนมจีนน้อยๆตรงนี้ และถ้าคุณสังเกตดีๆองค์ครูเอื้อก็เช่นเดียวกัน แต่องค์ครูเอื้อ ก็มาจากองค์คุณอุดม คุณดูสิว่าการตัดเอียงเนี่ยเหมือนกัน คุณอย่าลืมนะว่าต้นแบบมีหนึ่งแต่บล็อกมีได้เป็นสิบ ในหนังสือของท่านอาจารย์ตรียมปวายปริอธิบายพระสมเด็จก็มีบันทึกเอาไว้แล้วว่ามีพระเณรชาวบ้านก็มาช่วยกันพิมพ์พระ ดังนั้นการพิมพ์พระเนี่ยบล็อกไม่ได้มีหนึ่งเดียวหรอกบล็อกมีเป็นสิบก็มาช่วยกันกดกดกดไปเรื่อยๆ แต่ว่าเป็นบล็อกตัวไหน อย่างบล็อกองค์ครูเอื้อกับบล็อกคุณอุดมเนี่ยเชื่อว่าน่าจะเป็นบล็อกเดียวกันเพราะการถอดพิมพ์ส่วนนี้ เอียง ตัดเอียง เหมือนกันเลย ส่วนองค์ขุนศรีกับองค์ลุงพุทธนั้นน่ะ ก็เหมือนกันอีกเช่นเดียวกัน คุณดูสิว่าอารมณ์เนี่ยต่างกัน ไม่เท่าไหร่ ลักษณะ การทิ้งแขน ลักษณะอก องค์คุณอุดมเนี่ยนะองค์พระจะล่ำ องค์นี้องค์ครูเอื้อความล่ำก็จะ น้อยลงมาหน่อย แต่ว่ากดลึก แล้วถ้าสังเกตดีๆนะ จะเหมือนกับ กระบอก ข้างบนจะผาย แล้วก็จะ ลงมาตรงๆคอดเล็กน้อย เมื่อมีการถอดพิมพ์ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆบล็อก ก็จะกลายเป็นแบบนี้เพราะว่าต้นแบบสึก ถอดไปเรื่อยๆกลายเป็นอกวี สุดท้ายบล็อกแตก วีอกล่องเลย เกศทะลุซุ้ม ถ้าคุณเข้าใจ ลักษณะ ทางกายภาพรวมๆ ก็จะแยกได้ไม่ยาก พิมพ์ A มีความสมบูรณ์มากที่สุด องค์พระล่ำพระพักตร์ เต็มพระพักตร์เป็นผลมะตูม คางแหลม เอียงไปทางนี้หน่อยหนึ่ง คุณก็จะเห็น พื้นที่ฝั่งนี้จะหนาหน่อยหนึ่ง เป็นไปไม่ได้ที่จะ แกะ ต้นแบบ เป็น องค์นี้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  แล้วจะให้คล้ายๆกันเป็นไปไม่ได้ ต้นแบบมีหนึ่งแต่บล็อกมีหลายบล็อก พิมพ์ A มีสังคติ มีเสนิสีธนะ พิมพ์ B อกกระบอก พิมพ์ C อก V เหมือนตัว V เกศจะยาว D เกศทะลุซุ้ม แค่นี้เอง นอกนั้นคล้ายกันหมด คุณต้อง เห็นพระเยอะๆแล้วก็แยกเอาไว้ อย่างของเราเราก็จะสังเกตไว้เลยว่าอ้อแบบนี้เป็นพิมพ์ A B C D พิมพ์ A มีลักษณะอะไร แล้วก็มานั่งไล่ องค์ครูดูทุกองค์คุณต้องทำวิจัย ไปหาหนังสือที่เชื่อถือได้ตัดออกมา แล้วคุณก็มาแยกเอา เช่น อันนี้เป็นพิมพ์ A หน้านี้พิมพ์ A พิมพ์ A พิมพ์ A เนี่ย คุณหาพระพิมพ์ A เนี่ยให้ได้สักร้อยองค์ คุณก็ทำเป็นหนังสือพระพิมพ์ A คุณก็จะจำได้ว่า อ๋อ แบบนี้คือพิมพ์ A ทีนี้คุณก็ไปหาพระพิมพ์อกกระบอกมาอีกสักร้อยองค์ องค์ที่เป็นองค์ครู คุณก็ดูให้ชำนาญเลย องค์อกวี องค์เกศทะลุซุ้ม คุณต้องทำวิจัยมา แล้วคุณจะรู้ว่า สิ่งที่เราพูดนั้นนะเป็นเรื่องจริง ต้นแบบมีหนึ่งเดียว แต่บล็อกมีหลายบล็อก ตำหนิต่างๆ ก็เหมือนกัน แตกต่างกันเล็กน้อยเท่านั้น เชื่อเถอะ คุณจะรู้ได้ด้วยตัวของคุณเอง ไม่ต้องไปฟังใคร สวัสดีครับ